เบิ่งครับ บักไข่สาใหญ่ๆ ได้มาแล้วก็ต้องปันพี่ปันน้องนะครับ น้องงัว ปันพี่ปันน้องไปกินนะครับ งัวมันจั่งออกแม่แพร่ลูก โบร่ำโบราณเพิ่นว่า แซ่บๆนำกันครับ ครั้งแรกของปี <laughs> อ่อมใส่น้ำปลาร้า สินัวๆจักหน่อยครับ แจ่วพริกป่น เบิ่งครับ ไข่สา มาเด้อพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนพาอ่อมน้องงัวครับ เบิ่งพี้ ตำพริกกระเทียมครับพี่น้อง ตำพริกกระเทียม ตำเครื่องใส่อ่อมใส่อันผักอีเลิดหอมๆครับพี่น้อง งัวออกลูกแล้วครับ มาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้
เรียบร้อยแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ใส่ผักแล้ว ปิดไฟได้ ป๊าด คือหอมผักอีเลิดแท้ เรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง หอมคักค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักชาวกินแซ่บสู่คู่สู่คนครับ มื้อนี้พบพ้อกันคือเก่านะครับ กับบ่าวเชน เชนโซ้ย ชาแนลครับผม มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนได้เมนูหากินยากครับพี่น้อง เบิ่งครับ ไข่สาใหญ่ๆ อ่อมน้องงัวครับพี่น้อง มาครับมา แซ่บๆนำบ่าวเชน โอ้ แมงมี่แมงวันกะ <laughs> อากาศร้อน อ่อมน้องงัวนะครับ งัวออกลูกแล้วครับพี่น้อง ได้บักเถิกนะครับ สมาชิกใหม่ โอ้ย เฝ้ามา เลยมาเป็น 10 มื้อครับ ออกใส่วันศีลนะครับ บ่ฮู้คือกัน ผู้เฒ่าเพิ่นว่าส่วนมากงัวมันจะมักออกลูกใส่วันศีลนะครับ แม่นอีหลี แม่นความเพิ่นนะครับ ออกลูกใส่วันศีลส่วนมากจะเป็นบักเถิกนะครับ บ่าวเชนก็คิดอยู่ เพราะว่ามันเลยมาหลายมื้อ มาแซ่บๆนำกัน แก้ซะก่อนครับพี่น้อง ฉลอง ฉลอง <laughs> สมาชิกใหม่ครับ จวดๆครับ ฮู้ จวดคือเก่าครับพี่น้อง เอ็มเปิดฝา กินหยังก็แซ่บบาด หอมผักอีเลิด เบิ่งครับ บักไข่สาใหญ่ๆ ได้มาแล้วก็ต้องปันพี่ปันน้องนะครับ น้องงัว ปันพี่ปันน้องไปกินนะครับ งัวมันจั่งออกแม่แพร่ลูก โบร่ำโบราณเพิ่นว่า แซ่บๆนำกันครับ ครั้งแรกของปี <laughs> อ่อมใส่น้ำปลาร้า สินัวๆจักหน่อยครับ แจ่วพริกป่น เบิ่งครับ ไข่สา ผักกับผักแกล้มก็บ่มีหยังหลายครับ เพราะว่าเฮาใส่ลงไปเบิดแล้วครับ สลัดกรอบ อันนี้ฮากกล้วย ฮากกล้วย ฮากกล้วย แซ่บครับ ปึดๆดีขนาด เบิ่งหมากไข่สา มีแต่หน่วยใหญ่ๆ คักอีหลีครับพี่น้อง บ่ได้กินดน สุดยอดความแซ่บ ฮ้อน อากาศก็ฮ้อนๆครับพี่น้อง มาซดฮ้อนๆอีก โอ้ย เข้ากันปานหยัง <laughs> เหงื่อไหลไคลย้อยคือเก่าแล้วครับ สมกับรอคอยอยู่ครับพี่น้อง แซ่บคักอีหลี ได้หลายแฮงครับ งัวมันแม่ใหญ่นะครับ ก็เลยออกน่องใหญ่ เมื่อวานว่ามันฮ้อนคักแล้ว มื้อนี้ฮ้อนกว่าอีกครับพี่น้อง นับมื้อฮ้อนไปเรื่อยนะครับ ใกล้สงกรานต์แล้วครับ ผู้ใดที่กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ เที่ยวช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็เดินทางระมัดระวังนะครับ ขับรถขับลา บ่ต้องฟ้าวก็ได้ครับพี่น้อง ฮอดคือเก่า <laughs> กล้องพ่อเดินเมื่อกี้ กล้องก็ดับเองสองมื้อแล้วครับพี่น้อง อากาศฮ้อนแฮงว่าซั่นเพิ่นว่า เอาไปถามร้านเพิ่น คันเครื่องฮ้อนแฮงนี่มันจะดับอัตโนมัตินะครับ ซดโลดก็บ่ได้ ต้องเป่าก่อนครับ ฮ้อน สุดยอด อ่อมสินัวๆจักหน่อยครับ อะไรนะครับ ดับอีกแล้วลูก โอ้ เป็นแนวไหนวะ <laughs> ไอโฟน เฮาก็เคยใช้นี่นะครับพี่น้อง ปัญหาหลายอีหลีครับ ปัญหาก็คือเฮาถ่ายคลิปดนๆ ถ้าเครื่องฮ้อน มันจะดับเอาเองนะครับ โทรศัพท์ก็เฮาก็ซื้อครับพี่น้อง นี่แหละครับ เป็นสอง สาม สี่ ห้าเทื่อละครับ เป็นแบบนี้ ถ่ายไปได้ดีคือดับไปเลยครับ บ่าวเชนสิมักถ่ายกล้องหลังนะครับ บ่ได้ถ่ายกล้องหน้า มันก็เลยแนมบ่เห็นว่าเครื่องดับหรือบ่ดับนะครับ ไอโฟนครับพี่น้อง <laughs> บอกยี่ห้อโลดครับ โอ้ นี่แหละครับ เสียความรู้สึก คือเฮาถ่ายไปแล้ว ลางเทื่อคอนเทนต์เฮาแบบถ่ายคลิปสำคัญสำคัญมันดับเอาเองอะครับพี่น้อง มันก็เอาคืนบ่ได้ ลูกกี้มาดูให้พ่อหน่อย มันดับอีกยัง อากาศมันฮ้อน ตัวเลขเดินไหมลูก แต่ก่อนใช้ Oppo บ่เคยมีปัญหาครับ มาใช้ยี่ห้อลองเบิ่ง เห็นอันช่องอื่นเขาเจ้าใช้กันครับ ว่าภาพมันงามมันหยัง บ่าวเชนก็เลยเก็บทุนซื้อนะครับ ซื้อบ่ทันดนครับพี่น้อง นี่แหละครับ ปัญหา สามเทื่อ สี่เทื่อ ห้าเทื่อละครับ เอาไปให้ร้านเพิ่นเบิ่ง เพิ่นก็ว่ามันฮ้อนนะครับ ต้องให้เครื่องเย็นจั่งถ่ายต่อได้ <laughs> โอ้ เบิดอารมณ์ ลางเทื่อกินแล้วเฮาบ่เห็นนะครับพี่น้อง เพราะว่าบ่าวเชนถ่ายกล้องหลัง ขึ้นแบบเก่าครับ มันจะบอกว่าอุณหภูมิเครื่องฮ้อนเกินไป ต้องรอสักครู่มันว่า เอาเรียบร้อยครับ ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง ระบายจักหน่อย <laughs> เสียอารมณ์ครับ เสียความรู้สึกจักหน่อยครับ ช่วงท้ายคลิป เอา เรียบร้อยครับพี่น้อง แซ่บคักอีหลีครับ ด้นๆเทื่อนะครับ ปีละเทื่อก็ว่าได้ <laughs> งัวก็ออกลูกท้องก็ 9 เดือนเนาะ 8-9 เดือน 9 เดือน สั่วสิออกมาตัวหนึ่งก็ สั่วสิออกได้นะครับ สั่วสิได้กิน ไปซื้อนำตลาดมันก็จะเป็น บ่แม่นออกเองแบบนี้ครับพี่น้อง คือเขาเจ้าผ่าเอา มันก็ความแซ่บก็จะต่างกัน อันนี้เวลาเฮามาต้มมันจะมีน้ำคาวของมัน มีน้ำ มันจะมีกลิ่นเป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ น้องงัว แซ่บคักอีหลีครับ เอา สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ ขอให้เอฟซีทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ขอให้สุขสม ร่ำรวย สำเร็จรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปครับผม สวัสดีครับ
ครับ แม่วัวออกลูกแล้วนะครับ
ไหนพาท่านผู้ชมไปดูหน่อยครับ
นี่ครับ
วันนี้จะกินอะไร อ่อมน้องวัว โอ้ นี่ครับ ออกลูกแล้วครับพี่น้อง หลังจากไอ้เฝ้ามาหลายมื้อ <laughs> เลยมาประมาณ 10 มื้อครับพี่น้อง ออกใส่วันศีลพอดีบ่ นี่แหละครับ งัวเป็นหยังจังมักออกลูกใส่วันศีลครับพี่น้อง ก็บ่ฮู้คือกัน <laughs> โบร่ำโบราณเพิ่นว่า จอบมื้อวันศีลโลดว่าซั่น แม่นอีหลีครับ
นอนเหมือนพี่เลย
ป่วงวันศีลกัน
คนก็มักป่วงวันศีลคือกันติพ่อ
แม่น หมดชาติมันซุ่มมันนั่นเว้านำทางนั่น
เออ อย่าไปใกล้เด้อลูก มันหวงลูก หมานโตผู้นะครับพี่น้อง โตเถิก โตเถิกนี่ครับ หมานโตเถิก โอ้ มาครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเชนพากินอ่อมน่องนะครับ อ่อมน่องงัว น่องบักเถิกน้อยนี่ครับ เอาไปปันพี่ปันน้องกินนำนะครับ มันจั่งออกแม่แพร่ลูก โบร่ำโบราณเพิ่นว่า